Artlist dot I O.
ครับ สวัสดีครับ The R
เดี๋ยวเอา
Company ครับ ว่าจะเอา เอารถรถของสมาชิกในกลุ่มของเราเนี่ยที่ที่ถูกถูกตกแต่งกันเองในกลุ่มเนี่ย เอามา เล่าให้ว่ารถเราทำแบบไหน สไตล์ไหนและทำอะไรไปบ้างนะถ้า The R Company คือจริงๆแล้วก็คือ RR Royal Ramintra นะครับ เป็นกลุ่มที่กำเนิดเกิดจากบนถนนรามอินทรา
แต่ว่าเรามาทำช่อง YouTube เนาะ
ตอนนี้เรามีช่อง YouTube แล้วนอกจากช่อง suriye แล้วก็จะมีช่อง The RR Company ซึ่ง
เดี๋ยว
suriye ก็คือสมาชิกในใน RR เหมือนกัน จะจะได้มีมิติในการดูเพิ่มขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตั้งแต่ที่ผ่านมานะมีลิตนะตั้งแต่พี่เยทำเนี่ยการรีวิวรถของเราที่ผ่านมาก็จะมีรถของมีลิตแค่คนเดียวนะเยเนี่ยเขาจะเน้นในการ ในการสัมภาษณ์ของบุคคลมากกว่า เช่นบ๊อบเงี้ยบ๊อบก่อตั้งกลุ่มมายังไงทำไมถึงทำแบบนี้
ครับ ตามใน Facebook ก็ได้
จะเป็นเพจ Facebook ชื่อ
ชื่อ อาร์ อาร์ Royal Ramintra ครับ
rr royal ramintra ในเพจ Facebook นะครับ จะมีคลิปที่เราท่องเที่ยวมากมาย เรามานั่งทำช่อง YouTube เนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องของโหมดของ Project Share แชร์ก็คือไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่การแต่งรถการซ่อมรถการอะไรที่มันเป็นแบบ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่บางท่านเขารู้อยู่แล้วหรือบางท่านไม่รู้เลยเนี่ย มันก็จะเกิดประโยชน์ได้ก็คือ join และแชร์
อยาก present เนาะเราเอารถใครมา
วันนี้เป็นรถของท่านรองครับท่านรองประธานรองรองประธานเอกฝ่ายต่างประเทศของเราครับ อ่าฝ่ายต่างประเทศครับเขาเขาก็จะนำเสนอด้วยรถของเขามีความเป็นวินเทจแล้วมีความกลิ่นอายของการลุยๆนิดๆเจ้าของไม่ได้มาคุยเองว่าช่วงนี้เจ้าของติดภาระที่บ้าน แต่ว่าผมสามารถคุยได้เพราะตัวผมเองเป็นคนทำรถเขาแล้วก็รถของสมาชิกอีกหลายๆคนในกลุ่มเพราะว่าจะให้ผมเป็นคน คนทำอย่างเช่นรถมีลิตรอย่างเงี้ยผมก็ทำตั้งแต่ศูนย์จนถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ยวันนี้ก็เดี๋ยวว่าจะได้พูดถึงรถมีลิตรด้วยนะ
ได้ครับ รถผมกับรถพี่เอกก็จะเป็นสไตล์ที่คล้ายๆกันอ่าแต่ว่าก็จะมีความเป็นตัวตัวเองที่แตกต่างกันไปในแต่ละ
สองอารมณ์
part เนาะ บ๊อบทำไปถึงเท่าไหร่เราก็ยังไม่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เดี๋ยวนี้อาจจะเห็นพร้อมกัน
ตอนนี้น่าจะสมบูรณ์แล้วครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
ประสิทธิภาพก็คือแบบไม่เหมือนกับที่ที่เอกเวอร์ชันเก่าเลยนะตอนนี้อ่าครับ
มันไม่เหมือนต่างกันยังไงเนี่ยมันมี detail อะไรที่ทำให้มันต่างเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกัน
เดี๋ยวมาว่ากัน ครับ
ดีพร้อมกับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูรถกัน
โอเค เดิมพี่เอกเขา พี่เอกเนี่ยซื้อรถป้ายแดงเลยนะ
แล้วก็ถังเทาอ่ะ
แล้วก็มาถังเป็นขาวแดงแล้วก็เกิดไม่พอใจไม่พอใจเขาก็ไปซื้อถังสีเทาถังสีเทามาตอนแรกเขาก็แต่งเป็นอารมณ์แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะแบบซิ่งซิ่งพิมพ์นิยมหน่อยอ่ะเขามี step การแต่งเยอะมากพี่เอกเนี่ยไม่เห็นรถของมิลิสไงไม่เห็นรถมิลิสที่มิลิสเป็นถังโครมแต่ว่าเป็นโครมแดงพี่เอกก็เลยไปหาซื้อถังโครมดำ มาเพื่อจะให้เป็นเหมือนแบบ บี หนึ่ง บี สอง อะไรเงี้ยประมาณนี้เป็นรถรถคู่แฝดและพื้นฐานการแต่งของ ของกลุ่ม อาร์ โดยโดยรวมเราเราก็จะแต่งเป็นแนวที่กึ่งความเป็นวิบากอยู่แล้ว มีทั้ง tracker มีทั้ง camber มีทั้ง อันแบบสไตล์เนี้ยของมิลิสหรือว่าของพี่เอกเนี่ยผมผมเรียกมันว่าอ่า DESERT SLED ก็คือรถที่วิ่งในทะเลทรายเมื่อเมื่อสมัยก่อน แล้วก็ทั้งสองคันเนี่ยผมเป็นคนตกแต่งเอง
sled คืออะไรนะครับ
DESERT SLED ก็คือเหมือนรถที่เอาไว้วิ่งใน มันคำแปลมันคือเลื่อนทะเลทราย เลื่อนเลื่อนที่วิ่งในทะเลทรายได้เพราะฉะนั้นรถพวกนี้จะถูกแปลงมาให้วิ่งในทะเลทรายได้ ในยุคสมัยก่อนนะในยุคสมัยก่อนในการตกแต่งนี้ก็จะมี ไอดอลของคนกลุ่มนี้ก็จะมีสตีฟแมคควีนที่เป็นดาราฮอลลีวูดนะครับที่เขาได้ทำการถ่ายทำหนังด้วยรถลักษณะนี้แล้วก็ขี่ด้วยตัวเองแล้วก็จะมีการแข่งขันใน trophy ด้วย ประมาณนั้น
ก็คือมันเป็นวิบากรุ่นปู่มั้ง
ใช่วิบากรุ่นปู่ก็คือความเป็นวินเทจของทั้งแบรนด์รถ
ครับ
ของสไตล์รถแต่ว่าเราก็มาต่อยอดในการตกแต่งให้เป็นลักษณะของ ของสไตล์ในแต่ละคนของกลุ่มเราแล้วทางที่เราไปเนี่ยมันไม่ใช่ทางที่เป็นทางดำอย่างเดียวหรือไปนอนพักโรงแรมอย่างเงี้ยเรามีการแคมปิ้งกัน มีการเข้าในทางทุรกันดารบ้างตามแต่รถที่ที่รถของพวกเราจะไปได้คืออย่างนี้เพราะฉะนั้นพอมากิจกรรมในการท่องเที่ยวแบบนี้เราก็พัฒนารถแบบคลาสสิกของเรา
อืม
ให้ไปได้มากกว่าการเที่ยวในเมือง
อืม
ให้ไปได้ไปตัดความเป็นวิบากได้บ้างได้บ้างนะไม่ใช่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นผมมองว่าเราชั่งน้ำหนักของโปรแกรมเที่ยวกับการแต่งตัวแต่งรถแล้ว
โอเค
คอนเซ็ปต์ต้องคงความเก่า อันดับแรก
ครับผม
ดูที่เบาะเลยนะ
อ่าเข้าใจว่าแบบเพราะว่าเหมือนอย่างว่าเรื่องของฟอร์มของดีไซน์มันก็ ดูเป็นรถที่ยังเก่า
งงมากว่าทำไมเบาะจะต้องมีสันมีอะไรขึ้นมาขนาดนี้หรือว่าทรงที่คล้ายเป็นเหมือนเว้าเรือขนาดนี้เพราะว่าเราทำให้รับกับการขับขี่ แล้วก็การเน้นนูนข้างหน้าเนี่ยเพื่อจะให้เลื่อนตัวเองเข้ากับถังได้มากเพื่อเวลาควบคุมในทางทุรกันดารส่วนข้างหลังเนี่ยจะเป็นการยกแบบสไตล์รถเก่าเลยก็คือพูดง่ายๆมันเป็นเหมือนการแบบ การตกนะ
มันตก
การตกคือการเลื่อนคือคือการเลื่อนตูดเลื่อนอะไรเนี่ยมันจะไม่มีการหลุดคือตกกระป๋องเพราะมันจะมีตัวรับไว้ แต่ผมดีไซน์คันนี้สั้นหน่อยเพราะว่าผู้ขับขี่อ่ะพี่เอกอ่ะ
อ่าผมต้องการ user คือคนเดียวเลย
เขาเขาขี่คนเดียว
อ่า
แล้ว รถที่สั้นอ่ะมันมักจะสวยไม่ใช่ว่าคุณจะสั้นแบบเท่าที่คุณอยากจะสั้นแบบถ้าจะสั้นแล้วคุณแถมอีกหน่อยอะไรเงี้ยผม เพราะว่ามันมันจะเกิดความสวย
มันต้องอยู่ใน
เส้นสายในตัวเบาะเนี่ยที่จะทำสไตล์นี่ก็คือสไตล์รถเก่า การทำเบาะลูกเล่นแบบเนี้ยจะอยู่ในรถแบบเก่าคือมีการคุ้นสีมันจะคุ้นแดงคุ้นขาว
อ่าจะจะเห็นตามพวกรถ
ใช่
อ่าที่เขาแต่งกันนะ
งั้นบ๊อบจะไม่ไม่ทำพวกลายลอนเพราะสมัยก่อนลวดลายพวกนี้มันไม่เยอะมันก็ทำกันเรียบๆแบบนี้ครับช่วงหลัง
ก็พูดง่ายๆว่าจริงๆถ้าสังเกตอะมันมีความเป็นวินเทจแล้วก็ไม่ได้เสียฟังก์ชันของการเป็นแบบ รถที่เป็นวิบากเลย
อย่างสไตล์บางคนหลังเนี่ย ไอตัวยูพวกเนี้ยยูหลังที่ยกกระดกมาเนี่ย
Music licensing reimagined.
บางคนก็บางคนอาจจะไม่รู้นะ
ครับ
คือได้รถมาอะไรอยากจะตัดรถแล้วใช้ยูกระดกกระดกเพื่ออะไรก็ไม่รู้แล้ว
แล้วก็โดดเพื่ออะไร
ในยะของผมที่กระดกมีสองกรณี
ครับ
กรณีแรกคือลักษณะที่กระดกมาเพื่อจะทำเบาะมาเติมเต็มให้เราเป็นการเป็นการทำเบาะเต็มเพื่อให้ท้ายกระโดดช้อน
ครับผม
แต่สำหรับกลุ่มเราไม่ใช่กลุ่มเราจะไม่มีเบาะที่มาถึงยูแต่เรากระดกยูเพื่อ เพื่อที่จะให้วงโค้งของบังโคลนหลังมันงัดขึ้นสูงได้เป็นวงโค้งเพื่ออะไรเพื่อลักษณะหลบหลีกหินหลบหลีกโคลนไม่ให้มันติดกับยางมากจนเกินไป
หรือถ้าแบบเอาง่ายๆ imagine ง่ายๆก่อนก็คือเวลาฝนตกอ่ะน้ำไม่เข้าหลังพูดง่ายๆเลยถ้าบางคนยาวเนี่ยเราไม่ต้องไปหาฟิวเจอร์บอร์ดมาเหน็บมาหน้าฝนเนี่ยว่ามันเหน็บว่า
อ่า ใช่ บางโคลนเราจะยาว อืม
Music licensing reimagined.
แบบอุ้ยโดนหลังหรือเปล่าอันนี้คือบางคนเนี่ยรับมาแล้ว
ใช่
โชว์ shape ของความโค้งของบางโคนให้มันเห็นได้มากขึ้นนะเนาะ
ใช่ ทีนี้เราจะมีการค้ำเราจะมีเสาค้ำของบังโคลน
ครับผม
เพราะว่าบังโคลนเนี่ยพอยาวเนี่ยมันจะสะบัดเพราะฉะนั้นมันก็มีการค้ำแข็งแรงกันนี้คือโยกไปเลยครับโยกได้เลยเพราะฉะนั้น
จริงๆอ่าเดี๋ยวขอกลับมาที่ในตัวนี้ก่อน
ตัวยูหลังเนี่ยเป็นลูป
อ่าถ้าถ้าเทียบกับรถผมเนี่ยข้อดีมันอีกอย่างคือของมันเวลาเราไปเที่ยวอะไรเงี้ยไม่มี rack เนี่ยเราสามารถรับกับตัวนี้ได้เลยใช่
วางได้เลยนะ
บอกก็รับอยู่แล้ว
Artlist dot i o.
นี่ของพี่เอกก็ ในช่วงนี้ก็คือวางเต็นท์ได้เลยนะวางเต็นท์วางถุงนอนวางอะไรเงี้ยแล้วก็ล็อกได้เลยคือค่อนข้างสะดวกมากตั้งแต่ตั้งแต่ทำมาเป็นแบบลักษณะนี้แต่ว่าจริงๆเนี่ย มันมี rack นะผมกำลังทำสร้าง rack อยู่ตัวหนึ่งที่จะคล่อมลักษณะบางคนแบบนี้เลย ก็จะวางวางตรงนี้ได้แล้วก็ล็อกล็อกกับ rack ได้ส่วนไฟ
หน่อยนะ
Music licensing.
ท้ายที่พี่เอกเขาภูมิใจมากเขาไปเจอกับผมมา เพราะมีน้องคนหนึ่งขายให้เราน้องเขาก็เป็นเขาก็เป็น เอฟ ซี เราในเพจเราด้วยนะเพจ rr เขาก็ขายของพี่เอกซื้อมาว่างานดีครับงานดีเป็นงานโอเคผมว่ามันเป็นงานเก่าแต่ตัวผมเองก็ไม่ได้รู้เรื่องหรอกว่ามันเป็นของรถอะไรเออ
ใช่เพราะว่างานงานมันดูเนี้ยบแล้วก็ดูไม่หลอก
ไม่หลอกรถสวยเลยครับสวยเลยแล้วผมก็เอามาทำการดัดแปลงใส่กับบังโคลนบังโคลนนี้เป็นบังโคลนเคาะแล้วก็รีดเหล็ก
ไม่หลอก
ราคาไม่ไม่แพงมากผม ผมเอางานดิบมาแล้วมาทำสีทำลวดลาย
เป็นงานเป็นงานดิบที่เอามาทำ
Music licensing reimagined.
ดี ไอ วาย
ต้อง ดี ไอวาย
ไม่ควร
ครับเพราะว่าจะไม่ชุบไม่มีรูไม่มีอะไรทั้งสิ้นคุณจะต้องมีหัว create ในการใช้ใช้กันเองจะไปทำแบบ
อ่า
ต่อยอดลักษณะแล้วแต่คุณเลยผมเน้นว่าวัสดุพวกนี้จะต้องไม่ต้องหายากและไม่ต้องแพง
อ่า
แต่ขอให้มันให้มันมิติของมันอ่ะมันมันเอามาใช้กับงานดีไซน์เราแล้วแล้ว
ครับผม
ผมว่ามันมันโอเคอะมันจบรถเวฟรถอะไรอย่างเงี้ยเลย นะมันชิ้นส่วนที่เอามาจากอะไรเนี่ยคุณลองไปหาดู ผมแค่เลือกมันเอาเข้ามาจับใส่
Artlist dot i o.
ในในมิติที่มันเหมาะสมนั่นเองเพราะฉะนั้นพวกนี้จะไม่แพงคือเป็นงานสร้างจริงๆก็เรา custom กันเองนะคือเราทำไปด้วยใจรักและสนุก
อาร์ เราก็เป็นยี่ห้อนะครับ น่าจะประมาณ
ว่าเรา
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของในกลุ่มนะครับ
ครับ
ก็ถ้าเป็นอินเตอร์เนี่ยร้อยทั้งร้อยก็จะเปลี่ยนเป็นท่อยกแคมหมดแล้วเป็นท่อยกหมดแล้ว
Music licensing reimagined.
ดีไซน์มาสำหรับการวิ่งในทางวิบากวิ่งในทางที่ลำบากอ่ามันช่วยได้เยอะนอกจากท่อข้างล่างเนี่ยมันไถไปได้ไหมกับพวกเรา
ทูไทยไปได้แต่ต้องเป็นท่อระบบท่อครับท่อที่ล่างจะค่อนข้างสั้น เพราะว่ามัน
อ่าเป็นท่อ short เนี่ย
มันมีปัญหากับ บางคนที่ไปกับเราเป็นสมาชิกจอยเขาเขาใช้ท่อค่อนข้างเขาเรียกท่อบวกนะท่อบวกก็คือเป็นท่อลักษณะเป็นแป๊บยาวเป็นบวกเป็นของข้างล่าง
อ่า
Artlist dot i o.
แล้วเขาเขาชอบในความเตี้ยของท่อเนื่องจากเขาไม่เคยเที่ยวแบบนี้เลย มันเตี้ยมากเลยนะท่อเพราะฉะนั้นปัญหามันเกิดเลยครับ พอข้ามลำธารมันมีหินใต้ลำธารรถเขาล้มเนื่องจากติดท่อ นั่นนั่นคือเป็นสาเหตุคือไม่ใช่ว่าเราจะอะไรก็ต้องยกอะไรก็ต้องยกคืออะไรที่มันยกแล้วแล้วมันมันทำให้
Music licensing reimagined.
ground clearance มันสูงขึ้นนะ
อืมครับผม
มันทำให้แบบไม่มีอะไรลงไปรบกวนข้างล่างเนี่ย นั่นก็คือเป็นสิ่งที่ถ้าชอบเที่ยวมันก็จำเป็นแต่ถ้าเป็นท่อล่างถ้าให้แนะนำเมื่อกี้นี้ถามให้แนะนำใช่ป่ะ
ครับผมถ้าให้แนะนำใช่
เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกว่าอย่างน้อยก็คงต้องเป็น short แล้วงัดขึ้นคืออยากให้มันทิ้งลงลงล่างเยอะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่กลุ่มเรานิยมมากก็คือล้อหน้าสิบเก้าล้อหลังสิบเจ็ดเป็นสไตล์แบบกึ่งความเป็นวิบากเลย
อ่า อ่ามันจะเรียกว่าวิบากเนาะที่แบบล้อหน้าใหญ่ล้อหลังเล็ก
ล้อสิบเก้าเอาไว้ข้ามความทุรกันดารความอุปสรรคได้ง่ายเพราะ diameter ที่กว้างก็เขาเรียกว่าการเก็บหินเก็บเก็บหินเก็บลูกระนาดมันน้อยกว่าล้อเล็กถูกไหมแล้ว
อ่า อ๋อเข้าใจแล้ว
แล้วเราใช้หน้าเราแคบเพื่อทำควบคุมรถได้ดีส่วนข้างหลังล้อสิบเจ็ดค่อนข้างจะกว้างก็คือเป็นล้อเดิมที่เอกก็ลายวิบากค่อนข้าง
Music license.
เกือบเต็มแต่เป็นลักษณะล้อวิบาก adventure นะอันนี้
ก็คือเป็น semi เนาะ semi เพราะ
ซึ่งจริงๆอันนี้วินิจอันนี้บ๊อบขี่นะ
ครับผม เป็นไงบ้าง
ก็เททางดำได้เลยนะบ๊อบก็เทก็เทก็เทมิดอยู่นะคันนี้
Artlist dot i o.
ไอ้จริงก็ ตอนเราไปน่านเนาะ
ตอนไปนะ
เราก็ยางวิบากกันหมดเลยว่ะยาง adventure ส่วนใหญ่เป็น
ว่าอาจจะต้องเลือกยางที่มีคุณภาพก่อน ยางที่ค่อนข้างจะแบบมีราคานิดนึงอ่ะเออมันมันก็จะเป็นยางที่
อ่า
เนื้อยาง compound ยางอะไรมันมันมันรับกับถนนอย่างเงี้ยก็อยากจะเตือนไว้ว่าอย่าว่าคิดแต่ยางที่มันราคา
Music licensing reimagined.
เอาสวยไว้ก่อนเอาสวยเอา
ถูก ผมว่าจริงๆจริงๆยางอ่ะมันมันเป็นสิ่งที่ ที่จะต้อง เขาเรียกอะไร ให้ความให้ความสำคัญเลยมันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยไม่ใช่เรื่องของการ
ให้ความสำคัญกับมัน
custom หรือดีไซน์แต่ว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตของคุณเพราะว่ามันตั้ง
จริง มันเป็นสิ่งแรกที่มันสัมผัสกับถนนรถ
เออแล้วก็เออมีอีกอย่างหนึ่งมี สังเกตไหมว่ากลุ่มเรากลุ่ม RR จะมีสไตล์การติดกระจกสองข้าง
อ่า ก็คือเป็นการติดกระจกใต้แฮนด์เป็น
ใต้แฮนด์
เป็นกระจกใต้แฮนด์ที่ มีการ หักองศาจริงๆมันคือกระจกใต้แฮนด์ธรรมดาเนี่ยแหละ
กระจกใต้แฮนด์
แต่ว่าเรามีการหักองศา มีการบิดที่ทำให้มันเหมือนกับว่าเป็นส่วนหนึ่งของแฮนด์เลยทำให้มันเหมือนไม่มีอ่ะแต่จริงๆก็ยังเป็นฟังก์ชันที่เป็นกระจกอยู่
คือ จะพูดง่ายๆก็คือถ้ามองจากด้านหน้ารถมาไม่มี
มันไม่เห็นเลย
จะไม่รู้ว่ารถคันนี้มีกระจกมันจะดูเป็นรถที่ไม่มีกระจก
อืมใช่
แต่ว่าข้างหลังอะถามว่ายังใช้งานได้ดีไหมใช้งานได้ดีเพราะลักษณะของการ
ยังดีใช้เหมือนปกติ
การที่เรานั่งกันนะพี่นะ
ครับ
ขับเนี้ยถามว่าจะมองไม่เห็นได้ไงเมื่อเราเหลือบตาลงมามองที่กระจกเนี่ยกระจกมันมองผ่านจักรแร้เราเลยแต่ว่าไม่เหมือนกับบางคนบอกอ่ะก็ใต้แฮนด์ทั่วไปเขาก็เขาก็ติดใต้แฮนด์แต่ใต้แฮนด์ลักษณะบางคนเขาจะเป็นใต้แฮนด์มีขายาวอย่างนี้เลยครับ
อืม
เป็นขายาวๆแต่ของเราเนี่ยไม่มีขาเลยเพราะว่าผมใช้กระจกใต้แฮนด์แบบลักษณะนี้ แล้วล่นเข้าไปเพื่อให้มันเป็นของพวก motard
ครับ
ถ้าคนในเรื่อง motard จะรู้ว่าอ๋อกระจกอย่างนี้คืออะไรคือเป็นกระจกลักษณะซ่อนไม่ให้เห็นเป็นกระจกแต่มอง มองได้ชัดเจนมากอ่านี่ก็กลุ่มเราก็ติดกันแทบทุกคัน
แทบทุกคันว่ามันใช้ได้เหมือนกันแล้วก็ใช้ได้ดีด้วยอาจจะต้องมีการปรับตัวนิดนึงในมุมมองที่เราจะต้องปรับแต่ถ้าคุณอยากได้รถที่แบบมันดูเฟี้ยวดูสวยตามดีไซน์ที่คุณแบบว่าต้องการก็อาจจะต้องมีการปรับตัวนิดนึง
แต่ไม่ได้ยากไม่ได้ยากนะทุกวันทุกวันนี้บ๊อบก็ขี่มันแบบปกติและอีกอย่างข้อดีของมันคือ
ในการใช้งาน แต่ไม่ได้ยากไม่ได้ยาก มันไม่เกี่ยว
คุณไม่ต้องไม่ต้องไปเกี่ยวกับกระจกของข้างรถของคนอื่นเขาอ่า
อ่ามันไม่เกี่ยวรถใช่ กันแคลงของพี่เอก
อ๋อ
อ่า
ไอ้กันแข้งพี่เอกอันนี้บอกไม่ได้จริงๆ เออแล้วก็
เขาก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน
เขาไม่รู้มาจากไหนเพราะเขาซื้อมาในตลาดมือสอง ดิบ
อ่ามันดิบดีเนาะ
เป็นงานดิบผมผมดูผมดูแล้วมันเป็นงาน
เหมาะเหมาะมาก
custom แบบ แบบ homemade เลยอะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใน shop เจ้าของเดิมเขาน่าจะ custom เองหรือ หรือไปจ้างใครทำมาแต่พอดีแบบมันดูเท่มากแล้วก็มีคนต้องการซื้อมันมากมายคือบอกเลยนะครับเจ้าของไม่ขายแน่นอนดูเอาไปทำแบบได้แต่ว่าเจ้าของไม่ขายแน่นอนครับไม่ต้องไม่ต้องถามซื้อเข้ามาเพราะว่า
คนใจมาก ยิ่งถามยิ่งห่วงเลยแหละ <laughs> ดูจากทรงแล้วพี่เอกอะ
เอ อยิ่งถามยิ่งห่วงเออยิ่งถามก็ยิ่งรู้สึกว่าของก็มีค่าตาเอกอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็สวยดีเพราะว่าถ้าใครก๊อปได้ก็เอาแบบไปก๊อปได้เลย
และนอกจากสวยอ่ะมันช่วยอะไรบ้าง
โอ้กันแข็งนี่คลิปล่าสุดของพวกเรา
อ่า ในของเรา
ไอ้คนล้มนี่แม่งผมเองเลยครับคืออย่างนี้ที่มันล้มไม่ใช่อะไรหรอกมันขี่ได้ไม่แบบแต่มันเป็นน้ำข้างน้ำแล้วใต้ใต้ท้องเราเนี่ยรถ อาร์ อีเรา
ทางเตี้ย
อาร์ อี มันมันเตี้ยแล้วตัวรถผมเองผมแต่งเป็น fat tracker fat tracker นี่เขาไม่ได้เน้นสูงนะเขาเน้นให้เตี้ยที่สุดเพื่อที่จะแบบ ไม่มีแรงเหวี่ยงเวลาเราเวลาเข้าเข้าสไลด์คือโหลดแต่ยางเป็น tracker นะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเตี้ยแต่ว่ารถผมก็ติดกันแข็งเหมือนกันปรากฏว่าผมปุ๊บรถผมไปยันหินก้อนไปเล่เลย รถ พารถรถลอยอะปึ๊บแล้วก็หยุดตอนนี้ มันก็เสียหลัก
อ่า
เอาคุณแกมอบตัวมอบตัวล้มอ่ะก็คือรู้แล้วหนีบรถล้มลงไปปุ๊บก็ขึ้นมาปุ๊บกันแข็งยู่เลยนะ
ยู่เลย
ยู่ผิดรูปเลยเพราะว่าพูดง่ายๆว่าซัดหินเข้าไปเต็มถ้าถ้าไม่มีก็นั่นก็แปลว่าคุณอาจจะ น้ำอาจจะเป็นสีดำก็คือน้ำมันก็อาจจะเป็นแข็งแตกแล้วก็น้ำมันเครื่องมันไหล
ไม่สนุกเลย
ไม่ไม่สนุกแล้ว
ด้วยความที่ว่าทุกอย่างของ เออมันอยู่ข้างล่างหมดแล้ว
หมดทุกอย่างอยู่ล่างแขนชาร์จ
เออแผ่นชาร์จกรองน้ำมันเครื่องแล้วก็ตัว body ของเครื่องด้วย
ก็แข็งเครื่องอ่า
ที่ด้านล่างแข้งเครื่องอะมันมันมันอยู่ล่างเลยมันก็ไม่มี frame ที่รับเลย
ใช่ใช่
เอากัน
อีกจุดหนึ่งที่จะ อยากให้ให้โฟกัสกันด้วยก็คือเรื่องของของ
ตัวเยอะ
ตัวเยื้องตุ๊กตาแฮนด์ที่เราที่ที่เราติดเนี่ยถามว่าทำไมต้องติดติดทุกคันนะ
บอกเลยดีมาก ดีมาก
RR ติดทุกคันเพราะรถ Royal Enfield Interceptor เนี่ยช่วงเขายาวมากเลยยาวมากแต่ผมผมตัวสูงและใหญ่อะผม สูงร้อยแปดสิบแขนขาผมก็ยาวอยู่นะ
ช่วงถัง
ช่วงขาเขายาวมากเพราะฉะนั้น
ช่วงถังโอ้ยตัวแข็ง
อาการที่คุณจะเกิดคือคุณเอื้องคุณต่อให้คุณเปลี่ยนแฮนด์จะโค้งเข้าโค้งออกอะไรเงี้ย มันก็ยังไม่พอเท่ากับที่คุณติดตุ๊กตาแฮนด์อ่าตุ๊กตาแฮนด์เยื้อง
พอติดเยื้องแล้วร่นมันเข้ามามันขับสบายขึ้นจริงคือการเดินทางหรืออะไรเนี่ยมันแบบมันสบายเลยอะ
มันไม่ทำให้คุณ
ไม่ทำให้ปวดเลยใช่
ปวดต้นคอครับไม่ปวดต้นมันก็จะมีของพี่เอกที่จุดจุดพิเศษของรถเขาอ่ะ ก็คือ ช็อคอัพหลัง จะติดของ Öhlins ซึ่งซึ่งเป็น Öhlins ตรงรุ่นเลยนะก็อันนี้ก็ราคาสูงอยู่นะ
ครับผมครับผมแล้วก็เป็น
เออ
สิ่งที่ คนขับอินเตอร์หลายคน มันต่างจากโช้คเดิมมากเลยความรู้สึกว่า
ต่างครับต่างรู้ว่าต่าง
ต่างเลยใช่ไหม
รถรถมีรถมีความ ซับแรงที่ดีกว่า compress rebound เนี่ยค่อนข้างดีกว่าดีกว่าอย่างไรแต่ เขาสามารถที่จะปรับได้มากกว่านี้
ปรับได้มากกว่านี้ด้วย
คือเขามีการปรับได้แต่ว่าอันนี้ผมขี่ในลักษณะที่ร้านเขาอาจจะปรับมาแบบกลางๆแต่ดูแล้วถ้าคุณยังไม่พอใจกับการใช้งานแบบนี้คุณก็สามารถปรับมันได้อีกก็คือมันมีมันมีมากกว่า
ครับ
standard ตรงที่คุณปรับได้คือเรื่องปรับย่านความถี่เหมือนคุณจูนวิทยุ น่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจครับผม
เนี่ยผมเป็นคนใช้โช้คเดิมเนาะ
ครับ
มาอี
ครับ
มันค่อนข้างที่จะแข็งเลยแล้วก็ถ้าเป็นทางลำบากเนี่ย มันมันโยนเราออกนะ
อ๋อใช่ใช่
มันโยนเราออกเลย
รถรถมันโยนแน่เพราะว่าพอแล้วก็กระแทกเท่าไหร่ก็ไปเท่านั้น
แต่ว่าบนทางถนนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยมีปัญหาขี่ดี
ก็ขี่ดี บนถนนก็ถือว่าเกาะยึดติดถนนเล่นโค้งเล่นอะไรนี่ผมก็เล่น ไปได้มันก็เล่นไปไปลงนะ detail เรื่องของบางคนหน้าแบบโบราณแต่ว่าผมผมทำให้มันมันมีลักษณะที่ สูงขึ้นมาจากยางหน่อยค่อนข้างค่อนข้างจะมีโพรงนะไม่ได้ว่าติดมันแบบ racing เพราะว่าถ้าถ้าขี่ไปเจอดินเจอโคลนอะไรเงี้ยพวกนี้มันจะไม่ติด เวลาดินกับโคลนเนี่ยระหว่างระหว่างบางโคลนกับยางเนี่ยถ้าถ้าคุณเตี้ยมากมันเบียดพอมันเบียดมันแน่นมากปุ๊บรถมันล็อกรถล็อกรถคุณอยู่กับที่ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นผมก็ยกขึ้นมาแล้วก็มีทำกราฟิกนิดหน่อยทำ
กราฟิกทำสีอันนี้ทำสีใช่ไหมวะ
พ่นลายนิดหน่อย เป็นสีด้านนะครับเป็นสีด้าน คืองานเราอ่ะเราไม่ใช่ shop ไม่ใช่ร้านเราจะมี
ตัดรถ
งานเราจะมี fade นะมันจะไม่ไม่เนียบจัดหรอกจะมีริ้วรอยของการใช้งานบ้างอะไรบ้างตามตามลักษณะรถจริงอะไรเงี้ย
เห็นว่ามันจะมีเรื่องของ pattern ที่แบบว่าปกติบางคนก็จะทิ้งเป็นบางคนกับสีธรรมดาเลยล้วนๆชุบโครเมียมสีดำหรือว่าสีเงินอะไร
อ๋อ ผมเลือกใช้สี สีบรอนซ์ด้านให้ดู feel เป็นเหมือนอลูมิเนียมแต่ก็ไม่ใช่อลูมิเนียมเป็น บางคนเหล็กนี่แหละครับแล้วก็เลือกที่เป็นลายลักษณะเป็นแบบกราฟิกเหมือนเหมือนเผาๆหน่อยแบบเป็น เป็นกราฟิกง่ายๆที่ไม่ได้ซับซ้อนเลยมาก
แต่ว่ามันทำให้ดูดูดีนะผมว่ามัน
ทำให้รถ รถมีรสชาติขึ้นอ่ะเหมือน
มีจุดเด่นมีจุดเด่นมีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็
แล้วคันนี้ถ้าเห็นทางนี้ก็ฝั่งนี้เราจะติดสปอตไลท์
อ่าใช่จริงๆฝั่งนี้สปอตไลท์
เราที่ถ้ำอ่ะที่ไปดรผลอ่ะถ้าถ้าทุกคนดูในในในเพจเราดูคลิปเราอ่ะจะเห็นรถอยู่คันที่มันเปิดไฟใหญ่ๆอยู่อยู่ทางเกือบจะถึงพื้นเนี่ย
ที่ไฟใหญ่กว่าไฟหน้า
อ่า
มันรถพวกนี้
เพราะเขาก็จะใช้เป็นสปอตไลท์หรือแม้แต่เส้นอุตรดิตถ์ที่เราไปเจอผีกันน่ะ เส้นนั้นอ่ะไม่มีไฟเลยแทบจะเป็น ความสว่างเท่ากับศูนย์ลักเลยก็ได้ไฟมีฤทธิ์อ่ะตอนนั้นเขาใหญ่มากเลยเอาไฟแรลลี่มันเอาจากรถรถยนต์ผมอะแต่ของติดแรลลี่ข้างหน้ารถรถยนต์มันก็มาล็อกของผมไป ไปติดกับรถโบราณ
คืออันนี้ผมถามไว้สำหรับคนอื่นเพราะว่าผมอะโดนถามเยอะมากว่าแบบคุณอ่าติดทำไมติดเพื่ออะไรคือแบบอ่าอยากเป็นเหรอหรือว่าอะไรเงี้ยก็คือจริงๆเราติดด้วยอ่าเรื่องของความชอบด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นฟังก์ชันด้วยว่าในจุดหนึ่งที่คุณไม่ได้ขับในเมืองที่มันมีแสงบนท้องถนนมีแสงอย่างอื่นที่คอยช่วยคุณเนี่ยถ้าคุณมีแสงอีกดวงที่คอยเพิ่มวิสัยทัศน์ในการขับขี่คุณได้เนี่ยมันก็ควรจะมี
อืม ครับ
การเดินทางนั้นคุณจะเกิดความผิดพลาดหรือมั้งที่จะทำให้กลางวันของคุณเป็นกลางคืนอ่ะ อ่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันจะเกิดขึ้นอ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยของคุณในการเดินทางด้วยเหมือนกัน
ที่
อ่าฝากไว้ให้คิด
ไอตัวนี้ครับตัวนี้คืออะไรครับเขาเรียก
อ่า
power clutch มันก็คือเป็นคลัตช์งัดขันดิน ระบบมันก็คือการทดแรงทำให้ คลัตช์เรานิ่มขึ้น คือกำนี่เหมือนแบบเบามากเอาพูดง่ายๆบางคน มองถึงคลัตช์น้ำมัน แต่ผมบอกว่าถ้าก่อนคุณไปคลัตช์น้ำมันเนี่ยคุณมาลองมาเล่นตัวนี้เพราะผมเอามันมาจากความที่ผมขี่วิบากมันใช้ในระบบรถวิบากว่าเนื่องจากรถวิบากนะเราเลยต้องเปลี่ยนสปริงคลัตช์พอเราเปลี่ยนสปริงคลัตช์ที่ไปจับแน่นๆเลยเราจะไปสู้กับทางรถกันดารเนี่ยมันจะเกิดภาวะของคลัตช์แข็ง เราก็ต้องมี power clutch มาช่วยเป็นตัวทดทำให้คลัตช์เรากลับมาเป็นความนิ่มแบบปกติ แต่พอเรามาใส่ในรถ อาร์ อี นะ Interceptor ที่จริงๆคลัตช์เขาก็ไม่ได้แข็งอยู่แล้วแต่พอเราใส่เพิ่มเข้าไปนี่คืออะไรครับเขาเรียกเขาเรียกเบาหวิวอะเบาหวิวเหมือนเหมือนเราเรามีคลัตช์น้ำมันใส่กัน
ตัว
แทบทุกคันแล้วนะ แทบทุกคันเลยดีกว่า
หรือใครใหม่ที่เข้ามาเขาเห็นรถใส่
เขาก็อยากใส่
เขาก็จะใส่บ้าง
ครับ
การมีคลัตช์นุ่มๆสักชิ้นหนึ่งเนี่ยในการเดินทางมันก็ ถือว่าเป็นตัวที่
มันลดความเครียดไปได้
ลดความเครียดไปได้ผมก็มีโอกาสได้ขี่ของคนที่เขาไม่มีเหมือนกันก็รู้สึกว่ามันมันค่อนข้างหนักกว่าเยอะอยู่
นี่คือรถของเจ้าวิลิตแล้วรถพี่เอกพูดง่ายว่าจะเป็นรถค่อนข้างจะเป็นแฝดคนละฝา คันหนึ่งโครเมียมดำคันหนึ่งโครเมียมแดงเดี๋ยวเรามาพูดถึงรถเรื่องรถวิลิตอีกทีเพราะจริงๆคนอาจจะเห็นรถวิลิตแล้วในช่องของสมาชิกเราเองนะครับที่อาร์ช่อง
ครับมาครับ
suriye นะครับไปดูที่ suriye ก็ได้
ครับ
ตอนนี้เรามีสองช่องทางก็คือทั้ง suriye และทั้ง The R Company ครับ
แล้วก็เดอะอาร์
suriye เขาเคยรีวิวรถวิลิตแล้วแต่มันเป็นเป็นเวอร์ชั่นเก่านะ
เวอร์ชันแรก
ตอนนี้เราทำใหม่อีกแล้วแล้ววันนี้เรา มาถ่ายที่ไหน
วันนี้เรามาถ่ายกันที่นี่ครับเมคคอฟฟี่นะครับ
เมดคอฟฟี่ก็เป็นร้านกาแฟที่ย่านเอ่อรัชทัศน์รัชทัศน์สี่สิบเนาะ
มันท่าสี่สิบใช่ครับหรือว่าซอยนวลจันทร์ใช่
เอ่อหรือว่าเรียกซอยนวลจันทร์นะซอยนวลจันทร์ก็ มีเมนูให้เลือกเยอะ
ก็พ้นวัดนวลจันทร์มานิดนึงอยู่ตรงหัวโค้งถ้ามาจากทางเส้นเอ่อ เส้นเลียบทางด่วนเนาะก็จะอยู่ทางฝั่งซ้ายครับ
ใช่ใช่ ก็เคยเลยเลยเลยว่าตั้งแต่มาหน่อยเดียวครับก็ร้านอยู่ซ้ายมือสังเกตดีๆก็จะอยู่ในโค้งอาจจะสังเกตยากหน่อยแต่ มามารับรองสบายครับนั่งสบาย
นั่งสบายครับ
กาแฟหรือเครื่องดื่มทุกอย่างอร่อยแล้วก็ยังมีอาหาร
อ่ามีอาหารมีขนมมีอะไร
อาหารนี่คือแค่ snack นะครับเป็นพวกแซนด์วิชพวกอะไรอย่างนี้หรือบราวนี่ อะไรอย่างเงี้ยก็ลองนั่งดูครับนั่ง
เย็นๆอากาศร้อนๆอย่างนี้เนาะ
เย็นๆแล้วก็บรรยากาศ
ต้องหา
ประมาณนี้ครับ
ที่ลงซะหน่อย
ครับโอเคครับ
ถือว่าตรงนี้ก็ต้องขอบคุณเมคคอฟฟี่ด้วยที่ให้สถานที่เรา
ครับผมขอบ
ในการรีวิวแล้วก็เครื่องดื่ม
ขอบคุณเมนคอฟฟี่ขอบคุณ เจ้าของและพนักงานที่เอื้อเฟื้อเราขอบคุณ
สาวรถมาให้เราตั้ง
ขอบคุณเพื่อนลูกค้าที่ ยอมให้เรามาถ่ายกันโดยที่เขาเรียกไปนั่งที่อื่นกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องขอบคุณด้วยครับครับผม
ที่เข้าใจ กี่โมง